พากันกินข้าวเปียก
ฮะ
ข้าวเปียก
กินข้าวเปียกโอเค นั่งรอข้างล่างกันเลยปะ นั่งรอข้างล่างครับพี่น้อง เดี๋ยวจะไม่มีที่นั่งนะครับอันนี้น่าจะเป็นเรือไทยนะครับ ตอนนี้เรือก็ออกจาก ฝั่งไทยแล้วนะครับ มุ่งหน้าสู่เมืองท่าแขกนะครับ พ่ออีแม่ก็ ทาโดนแล้วนะครับ เออไปไทยบัดนี้ นี่บอลมักโจ้
มันบ่มามันคาเซ็ง
เออมื้อนี้บ่แม่นวันหยุดเนาะ ไปครับพี่น้อง
แม่นวันหยุด
ฮอด เด้อพี่น้อง เขาก็สิไปกินข้าวก่อน เป็น <laughs> ตื่นเต้นว่าสิไปไทย <laughs> นี่ก็ฮ้อนฮ้อนครับพี่น้อง
อยู่อุดร
อยู่ดอนมืดได้ไหม
อืม
นี่กินร้านนี้ กินข้าวก่อนเฮา ค่อยว่ากัน
ไปลูกเอ้ย
กินข้าวก่อนไปแค่เฮาไปเที่ยวไทยเฮา ไปเฒ่าไปยันตั้งลูกเคย
ไป ยามลูกสาว
พยายามน้อง
ยามหลาน
พยายามสั้นว่าก่อนนะครับ
ซันวาเป็นฮอดซันวาแห้ง เป็นฮอดหลานสาวแห้ง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับสวัสดีครับน้องพัง
สบายดี
เมื่อนี้เฮากลับมาครับ เป็นเห่านะครับ ตอนนี้เฮาก็อยู่ยังจังหวัด นครพนมนะครับอยู่ท่าด่านนะครับท่าด่าน ด่านเรือนะครับ แม่เฒ่าผมก็มาหอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศก็ ฮ้อนหน่อยครับพี่น้องมื้อนี้นี่ของฝาก ได้ยังไงลูกบอล
ของฝากหนุ่มโจ้
นุ่มโจ้นะครับ แล้วก็ไปแต้มบัตรเขานะครับ ถึงแล้ว
เมื่อย
ถึงแล้วถึงแล้ว เป็นครั้งแรกนะครับที่ แม่เฒ่า จะมาประเทศไทยนะครับ
ไปก่อน
มาประเทศไทย
เอาลงเรือไปนะของแท็กเตอร์กับไปนครอะไรนะไปไอของไอวิดีโอนะไปก่อนไปก่อนที่
จักเดือนแล้วน้องพางบ่ได้มาบ้าน
หาเดือนปลาย
เดือนไปเนาะ อ๋อ ถ้าอีซื้อผลไม้ไปฝากเขา บ่ได้แวะเลย
ซื้อมามีสองใบ
นะครับพี่น้องเดี๋ยวเขา ขอตัวไป แต้มบัตรกันนะครับ ครับตอนนี้เขาก็สแตมป์เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง เขาก็สีลงเรือไป
อืม
ไปครับ อีเมียอยู่ ฟังหุ่นนะครับปัญหาโดนแล้ว ฝั่งท่าแขกนะครับ เป็นพักเที่ยงนะครับพี่น้องเขากับมาหอด มันหาโมงครึ่งเหรอ
แม่น เฮามาถ่าเป็นชั่วโมง
เป็นชั่วโมงนะครับ
อีแม่เราสิว่าเลยค่ะถ่าคนแท้หรอ
การโดนแท้ เจ้าหน้าที่เพิ่นหยุดนะครับพักเที่ยง
อยู่บ้านเขาอากาศมันมืดยังไง
แม่น
ย่าว่า
หยุด โทรกลับบ้านไปหาน้องซันว่านะครับ
อากาศ แม่
เริ่มขึ้นมาทันอยู่ดอน
แม่เจ๊ใหญ่เขามาเอาลูกช่วย
ที่มันคือ
เขามาเอาซันวาช่วย
ยังไงเขาเอาซันว่าซอยนะครับ ต้องฟังหนาแดงครึ่งอากาศร้อน
ก็ซื้อผ้าใบน้ำเป็นเหลือเลย ร้านเนี่ย
นี่หมกเงาะ
ที่ไปซื้ออย่างวะ
เก็บเรือใหม่เลย
โอ้หมกเงาะชุงเท่าไหร่ครับ จากโลเนี่ย
บายเป็นเร็วเลยเทสกี้เนาะพี่ป้าเอ้าไอ้จักสองเครื่องเลยใส่จักสองเครื่องเลย
เนี่ย
เอาแรง
เออ
เอาแรงลมดัน
แล้วผมว่าเฮ็ดอันนี้มันดีกว่าเนี่ย
ถุงละร้อยบ่
บ่ฮอด2 โล
ถุงละร้อยนะครับ หมกม่วงบ่มีเนาะ ผมไม่ได้เอามาเนาะ ว่าเสียหมกม่วง เรือ เป็นกะ ขนสินค้าไปนำนะครับ ขาดไปฟังลาว โอ้โฟม
ถ้าสมมติเขาเพื่อน ก็ไล่แล้วเหรอเขาคิดว่าทำตามเขา
ยังมากินข้าวแต่รอไปกินฟังคุณบ่
แจ้งอยู่ว่าหนังสือ
เป็นยังไง
ยังมีรัก
ค่ะไปกิน
แจ้ง หนังสืออยู่ว่ะ
โอ้
บ่จ้ะ
ผมว่าสิ่งอะไรเป็น
ถ้าฟังกินข้าวเปียก
ฮะ
ข้าวเปียก
กินข้าวเปียกโอเค นั่งรอข้างล่างอะไรปะ
ไป
ไปนั่งรอข้างล่างนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะไม่มีที่นั่งนะครับอันนี้น่าจะเป็นเรือไทยนะครับ เรือไทยลำนี้เรือไทยจะเป็นเรือลำใหญ่นะครับ เรือลำใหญ่
มันไรอยู่ค่ะแม่ขายอยู่ค่ะ
โอ้
ยัวๆมันด้วยมันที่อยู่โดนบ้าง
เรือฮะ นั่งเลยครับนั่งเลยครับ ตอนนี้เรือก็ออกจาก ฝั่งไทยแล้วนะครับ มุ่งหน้าสู่เมืองท่าแขกนะครับ พ่ออีแม่ก็ ทาโดนแล้วนะครับ ต้องค้าง เงียแตกเลยนะครับ ก่อน ตื่นเต้นเต้นเต้นครับเดี๋ยวแม่เฒ่ามาไทยยังไง ดีใจเนาะ ถ้าอีเมียมาหาหมอนะครับอยู่ไทยเป็นจังไดกินของบ่แซ่บ เอาเราหาเรามาอยู่ไทยเราอ้วนดีกว่าเก่า อย่างต่ำก็2 อาทิตย์ว่าซั่นว่า ผู้โดยสารนี่ก็บ่ค่อยหลายปานใดนะครับ วันมื้อนี้วันพฤหัสเนาะ วันพฤหัสนะครับ ปกติวันเสาร์อาทิตย์ก็ คนก็สิหลายกว่านี้ เรือมันก็สิตีวนนะครับ ตีวนครับ ลอยไปตามกระแสน้ำ พูดนะครับเมืองท่าแขก พี่น้องชมบรรยากาศนะครับ ท่าแขก
ข้างใน ช่วย ไทย
แม่น้ำตอนนี้ก็สวยงามนะครับเป็นน้ำ สีข้ามนะครับ สีข้ามน้อย ช่วงหน้าฝนนี่ น้ำจะออกเป็นสีแดงนะครับ ช่วงนี้น้ำนิ่งแล้วบ่เป็นตาย้าน
ไปตายเลยไปตายซอยเดียว
เป็นผู้โดยสารนะครับที่มานำเฮา
เนี่ยมันจะป่วย
ประมาณ20 คนนี่แหละ20 คนโดยประมาณ
ป่วยก็ จากออนไลน์แล้วก็เขาบอก
คนโดยประมาณนะครับ โฟมมันก็จะเอาไปสปป.ลาวนะครับไม่รู้ว่าเพิ่นจะเรียกอิหยัง ฝั่งคุณจะเป็น ฝั่งไทยนะครับ จังหวัดนครพนม นี่ เอารถมาจอดไว้นี่เลยตอนนี้ เออ สวัสดีแม่ สวัสดี สวัสดีพ่อ
นะจะได้ผักเที่ยงก็เลย
ฮะ โอ้ย โจ้ว่ามาน้ำบ่
บ่
50
เชง
นั่งแล้วก็นอน
เชงเช้านี้
เออ
ลงไปเชง
ไปกินข้าวก่อนปะ
มาฮอดยังไปกินข้าวไปใช่ลูก
ยังมากินข้าวเด้
ไปกินไหมกินได้สิไหล
ไปพ่อไปกินบ่
กินข้าวแล้วว่ะ
ยังเลย
ไปกินข้าว
อยากกิน
แม่ก็ไป
ไปสิพาไปกินเขา
ไปกินข้าวไป
ไป
ก็ซิเรียสิออก
มาฮอดแต่10:30
ได้ไปเอารถไปจอดเพราะ
มาฮอด 11 โมง หากก็เขาพักเที่ยง
พอพักเที่ยง
ไปเลย
เออไปไทยปันเนี่ย นี่บอดมันโจ้
มันบอกมามันคาสิ่ง
คือมันนี่บ่แม่นวันหยุดเนาะ ไปครับพี่น้อง ฮอด เด้อพี่น้อง เขาก็สิไปกินข้าวกัน
พูดไปแล้วก็วี
ก็ฝากซื้อมา จะได้ไป
มาถามแล้วล่ะ
ว่าสิเมียพร้อมกัน
เมื่อมันไปบ้านประกง
เออ
บ้านประกงประกงไปอาปัวอยู่บ้าน
โอ้
บ้านโพนาดี
ไป ให้พ่อไปกินข้าวใกล้ๆร้านนี้
เอารถมาที่ไหน
ให้ไปกินข้าวนะครับพี่น้อง ให้แม่ไปกินข้าวเปียกก่อน อยู่ว่าเลย อ่ะจับเอาแล้วเนี่ย เป็นตื่นเต้นว่าอยู่ไปไทย ไป โอ้ ร้านนี่เป็นเฮ็ดไหม โอ้นึกว่ามัน เฮ็ดไหม มันนี่ก็ฮ้อนฮ้อนครับพี่น้อง
อยู่อุดร
อยู่อุดรมืดได้ไหม นี่กินร้านนี้ กินข้าวก่อนเฮา ค่อยว่ากัน กินข้าวก่อน โอ้ กินข้าวกันครับพี่น้อง นั่งใส่เอานั่งนี่ป่ะ นั่งนี่เนาะ นั่งใส่
ก็เย็น
อ่ะ โอ้ ฮ้อน แม่อันนี้กินข้าวเย็นบ่ ถ้าได้กินข้าวเที่ยงเนาะถ้ากินข้าวพร้อมกัน
ปั้นกินอยู่หาห้อง
เออ
ปั้นกินเต
10 โมง
ยานรถวัวสิพี่
เดี๋ยวก็ทัวร์อยู่ใส่
มาพัดละหก
บัวตะวันห้านคนได้อยู่แต่ละหกมันอยู่ได้นะ
พี่
เหมือนตะแตน
กายทางเวคนต้องแล้วกันรถจุดติ้ว
มันศูนย์ไฟนะวะ
รถจุดติ้ว ในย้อน เพื่อ
ฟาร์ม
มาฮอดหันเลย
ฟาร์มจั่วอยู่แล้วนะ
โอ้ของมานำอยู่ไอ้น้อย มีหมูไปนำว่ะ
กินก่อนเลย ไปเกียบ นะ เดี๋ยวเรา แซ่บๆเดี๋ยวเอาหางปรุงให้เราเนี่ย ปรุงให้เราก็ได้ ข้าวอิชิ อ๋อครับ แล้วก็ กินก่อนกินก่อน ห้องสองห้องสองก่อน
เผ็ดเผ็ดบ่เบะ เผ็ดบ่
อ่ะ โอ้ครับขอบคุณครับ อ่ะพี่น้องมาเด้อไปกินข้าวน้ำกันมัน กินน้ำกัน
4 โมงบ่
ไม่ไม่ นอนพักนี่แน่
เออ สมมติอยู่สมมติบ่มากก็อยู่เพื่อนแล้วหมู่บ่ได้เอาหมู่เอาบ่ได้
ย่างลม ต้นไม้
นี่ก่อนเนี่ย เอาเลย จอดรถ
จอดเบิ่งมีคอนเดต
อ่ะครับพี่น้อง กิน นี่ข้าวเปียกพี่น้องครับ เปียกแซ่บๆอ่ะซิมลงกัน
คือหลาย
ไปอ่ะ
ไม่ติด
ไม่ได้กินโดนหรอบ่แม่ข้าวเปียก
โดนแล้วเด็กไปกิน ตั้งแต่โดนโดนยังไป
แต่ลำบากกลับบ้านบ่
อืม
ไม่อยู่เฮ็ด
มีได้ซื้อไม่ได้
แม่ เที่ยวไทยแล้ววันนี้
ไปเที่ยวไทยแล้วไปน้ำลูก
มึงต้องไปห้อง มึงซ้อมเต้นอยู่ได้แม่
อืม
พอแล้วเที่ยวหน้าก็ไปแล้วเดี๋ยวเที่ยวหน้าให้ไปเปลี่ยนกันไปครับถ้าไปพร้อมกันมีคนอยู่บ้าน <laughs> เอากำพางเอากำพางไปเองเลย
ดีใจ
ใจแม่กลับบ้าน กลับไทยเนาะ ปรุงระยะความหวังปรุงครับ
ปรุงเจ้าของ
รสใดรสแซ่บไปเนี่ย
สมหวานเผ็ด
อ่ะ
สมหวานเผ็ด
ผมร้าน กินเหมือนนะแม่ ขี่รถ
กินได้ไหมขี่รถ
อีก4 ชั่วโมงวันนี้หอดบ้าน
ชั่วโมงฮอดบ้าน
4 โมงเลย
นั่งรับ4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงได้หอด
ไปไกลไปได
แค่300 กิโลเลย
มาเด้อพี่น้อง
300 280 กิโลแม่ 280ลักนะ
นอนเมื่อ
มีแต่คนถามหาเด้ FC ก็ถามหาปันไดแม่เฒ่าสิมาว่าซั่นโอ้ย อ่ะ
ญาติอีลาให้ว่ะญาติอีลาบ่อยู่แล้วมือใหม่พูดละเว้ยว่ะ
มือใหม่นะครับ
บัดอีลาไปให้แล้วก็มาน่ะ
อ่ะ
พยายามลูก
สัมภาษณ์ พอแล้วก็สิกลับบ้านไปอยู่น้ำนองนะครับ ตามพี่น้อง
เป็นฮอดลูก
ฮอดลูกเนาะ
เป็นฮอดลูกเลย เป็นเรื่องลูกแห้ง
หน้าลูกก็เฮ็ดแล้วเนี่ยนะวันแล้วละ
โจ้จำอยู่มักบานคุณนะ
ฮะ
โจ้
เนี่ย
อย่าลืมมักบานได้ปะ
ไปดูนะเบะไว้ป่ะให้ผู้เอามาให้หมู่ได้ป่ะ
เนี่ย ขึ้นไปเที่ยวก่อนมันบ่ได้เนาะ
อืม บ่ได้แล้วทำไม้น้อยนะบ่ให้
เพิ่นน้ำเป็นหมู่เพิ่นมาซั่น
มันบ่คู่เดียวลูก
หมู่คู่กันเพิ่นเล่นน้ำกันละ
มันบ่คู่เดียวอ่ะมันบ่ให้
นี่
มันด้านสองหน่วยนะ
ทั้งเนื้อ ผมซื้อมาให้นะครับพี่น้อง นี่ผักของเรา
มีเต็ม
ผักบ่
อืม บ่มีหรอกบ่มี บ่มีผักที่แซ่บ
บ่มักมาละ มันมีผักที่เซฟอ่ะ
มันใหม่ก็ต้องสิออก
หน่อไม้กำลังปรุง
อืม
ไปเอาหน่อไม้น่ะมา
อืม
เวลาได้ซื้อน้ำแข็งจะแล่น้ำไม้นะว่ามาพูดละ
หน่อไม้
แล้วบ่ยาก
ยันบูท
ก็ปลาที่บูด
น้อยใส่ถุงยาง
ลูกเอาแล้วมันอยู่ดอกน้ำแข็งมา
หน่อไม้อัน
เอา
หน่อไม้ไล่น้อยลูกหน่อไม้
อืม
เอาพวกน้ำแข็งมาอยู่
ไล่พอดีทำพอดีทำใบแล้วแล้วทำหน่อไม้ตะแคงหน่อไม้ตะแคงนี่ละลูก
ต้มสำลาแล้ว
อืม
เออต้มไปแล้วบ่เป็นหยัง
เออต้มแล้ว
มา ต้มแล้ว
หน่อไม้แล้วไปเตียวผักมาให้ยายเจ๊ปลากันต้ม
อ่ะ
ต้มละนะกะ
อืม
เขาเมียผมน้อยเนี่ย เขาจะผักบ่มาผักเลยผักมาให้อัน
ไอ้บุญเราซื้อของฝากเด้ ของฝากไอ้ปะของฝากไม่ใช่กลนั่นนะ กับอันเอื้อยทีมเรามีว่าลูกฝาแฝดนั้นเราซื้อของฝากอีแซ่กับอีหล่า
เดี๋ยวนี้บอก
มีในนี่ละ
เออคนละสองคู่ไอ้
เออคนละเท่าไหร่
เขาว่าคือผักนะหักมาละเขาบ่มาผักเลย
อืม
แต่เขาเห็นอะไรแล้วแม่มาเสียลูก
อืมมันก็มามันฝากมันก็บ่ได้
อืม แม่ก็มาละบ่มาผักเลยเปล่าเขาสิผักผักบ่มาผัก
อืม เพิ่นดี เพิ่นดี เอาของมาให้หมู่บ้านเจตะบ่
อืม
เออ
กินน้ำเดียวนั่นแหละ
บ่ยากแล้ว
อืม
เขาว่าผักแล้วก็บ่มาผัก
อืม
ว่าสิผักแล้วก็น้ำไผ่เตียวเด้ลายังผัก มากกะ
อืม
แบ่งปันกับตู้เอาไว้ยายปลากับเจ๊ปลากับ อีละ ทำไมนะเต็มถุงนึงต้มผักแน่ ข้าวคือบอกมาให้ลูก
อืมบ่ลดเลย
เขา
อืม
มีผมมีบ่
เขาเจ้าเบิดแล้ววะ
ยัง
นั่งกินเพื่อน
เอาพุ่นข้าวมากินให้ครัวอีหล่ากินนี่นะ
บ่
เบาลูก
อืม นี่อ่ะอยู่บ้านของเขาอันเนาะ
ข้าวเจ้ายังเลย
เลือดไปวิ่งเขาติดนึง
เบรกใกล้ที่ขึ้นรถเบรกก็กินยาแล้วมันก็ยาแล้วมันก็บ่เป็นหยังละ ตอนแรกถ้าตอนแรกแล้วมันตะเว็นอ่อนแล้วมันบ่ฮ้อนแล้วป่านที่เป็นหยัง
เออมันอ่อยว่านี่เหรอ เรื่องรู้อยู่ไทยคือกัน
ทำเบะขี่รถแล้วบ่เป็นเธอเบะยามได้เลยเบะ
อยู่ไทยคือกันอยู่ลาวบ่
เฮ้ยมาเลยลูก
แม่มึงยันแต่มันฮ้อนขี่รถว่ะ
ว้ายบ่ฮ้อนเด้อ
บ่ฮ้อน
แอร์มีแอร์
คำเย็นนะโอ้คักเย็นนะ
พ่อเป็นจังไดพ่อ
คิดฮอดอีหล่าแห้งว่ะ
ขี่รถมาผู้เดียวเป็นจังไดรอบที่แล้วขากลับ สว่างเลยบ่
ครับ
คิดฮอดอีตัวน้อยๆแต่ว่าแห้งป่ะละ
จะว่างกันเอิด
ขี่รถ สองคันเนาะพ่อเนาะ
ลานนะ ไม่เห็นท่านะโทรศัพท์นะ ไม่เห็นตัวจริงเลย
ไปเอง
ตอน
ไปเองมาเองได้เนาะบัดนี้เนาะ
ไป
สบายเลย
ก็มันก็บ่ยากเลย
เราสามล้อเราก็ใจดีเท่านี้กะ
อืม เป็น ไปลงบขสอุดรนครพนม มันมีปอหนึ่งกับปอสอง สบาย
เอ้ยกินบ่เม็ดเอ้ยเอากวาดเอานี่
เอา
กินบ่เม็ดนี่
เองว่า
เอากวาดเอา
ขึ้นรถมันจะมันบินนะ
อืม กินอยู่กินอิ่มอยู่ดอกกินไม่ทำมันบ่เม็ด
อืม
กวาดเอา
พอแล้วสัตว์เลย พี่ทอดโจนะ
บ่มีซีนเนาะเข้ม
อืมเว้าในนี้ละล่ะเลยเบ้ว่าหมูคอไปน้ำแดง ไอ้แม่แล้วว่าไปได้ลูกตูไม่มีบัตรลูกเลยไปกับไปจะน้อยก็ได้มาแล้ว
อืม
อืม
ไอ้แม่เว้าเบะเว้าบอกกูให้ไปแล้วตูมันไม่มีบัตรว่ะ
ฮะ
อืม
มีบัตรที่ก็เด้อลูกเด้อว่าอดเอาว่ะ หมูไปเลยว่ะพี่เด้าหมูคอไปเบิ่งอีหลาเด้อป้าว่ะ
เออ
<laughs> หมูคนฮอดลานหมูเบะว่ะ บ่แม่นเบะบ่ให้ไปได้อลูกเอ้ยว่าไปนำไอ้บัตรขาวไปนำส่งสามมื้อก็มันก็บ่ได้ล่ะลูกเอ้ยว่ะ
เมีย ไปสามมือนี่เที่ยวก่อนโอ้ยเมีย
อืมไปนำส่งสามมื้อก็มันก็บ่เป็นล่ะลูกเอ้ยว่ะ
เพลียเลยแหละ
แล้วก็ย้าซะว่ะ เราบ่ให้ไปแล้วก็ย้าว่ะ
พอแล้วพอแล้ว
ได้ล่ะมาเบะนี่มาเบะสิกินเม็ดลูก
อืมน้ำหนักแล้วเอาว่าไร เราจะพาไปหาหมอ ไปทางแซ่บบ่ แซ่บบ่
เอาเลยพักอีกแล้ว
ซอยดองเช้ากินท่านกินข้าวปุ้น
เนี่ย
มา
มันงามบ่มันบ่
พัก
หึ
งามอยู่ตัวมันยัง
ดองเอา
ฮะ งามยืนบ่
เอาเขาพักนะ
ตัวมันยังละงาม
โอ้
งามอยู่เลย
ฉีดได้อยู่บ่ทาง
ยังไม่ชิดยังไม่มีเวลา
ยังบ่ทันได้ที่
โอ้
มันยังบ่ทันได้พอที่แต่บ่ทันสูงเลย มันทันสูงไหน เมื่อแต่พี่ผู้แล
มันปรุงปานใดแล้ว มันปรุงซ้ำนี้ได้แล้วเด้
มัน ฟ้านะ
ฉีดได้แล้ว
พอ
ฉีดเลย แล้วมันกินดี
ฉีดมันโอ้มันสูงหาฉีดมันดอกงาม
มันสิขึ้นต้นเนี่ยฉีดเลย
ถ้าซ้ำนิสิตแล้วมันที่ลงหัว ถ้าซ้ำนิสิตแล้วมันที่ขึ้นต้นต้นมันงามคือเรามันงามแต่หัวมันมีใหญ่
เมื่อไหร่ที่เด้อเด้อ
ฉีดรวดฉีดย่ำนี่ละ
ที่ต้นที่ต้น
มันได้เดือนหนึงเขาฉีดแล้ว
ที่ต้นนคูนะ ผู้ดีงามที่ต้นนคูนะ
เขากินเขาแล้วเราห้องกาที เอาของนะครับให้อีพอกลับบ้าน ไปเบิ่งของดูผังมีอะไรบ้าง อันนี้ลูกบอลลูกบอล
เสื้อนี่
ลูกบอล
เดี๋ยวไปที่
เออเอาใส่ถุงอันนี้เมื่ออันนี้เอาใส่ถุงนี้เมื่อปุ๊บ
แมน
เดี๋ยวได้ถุงของมา
เดี๋ยวลูกบอลลูกบอลแวบล่มก็ได้ พอที่บ้านมีสูบยืนบ่ เดี๋ยวแวบล่มค่อยไปสูบ เดี๋ยวลูกสีแวบล่มก่อน
เอายังสิ
เอามันมีต้องสูบอยู่ เอา
เอาสูบธรรมดาไม่สูบก็ได้
แมนแมนมีอยู่
มีแม่คะแนนมีหัวมัน
ไม่มีอยู่ ว่าก็มีอยู่ เอ้ยแม่เอา หนูตั้งสีไปก็ได้มันเป็นยังเนี่ย
เออเอาไปข้ามไปหน่อยก็ฮอดลูก
เออเดี๋ยวเอาไว้
ไม่นะ
เอา
โอ้ลงมา
ไม่เดี๋ยวลูกเอาใส่กระเป๋าเองนี้ไว้นี่ก่อน จะไว้หน้ารถก่อน เอา
เดี๋ยวเปียกไม่
เดี๋ยวลูก
ไม่เลย
เดี๋ยวเอาใส่กระเป๋าลูกก็ได้ไม่เป็นยัง โอเค
บ้านกันดี
อ่ะเอามาพี่เออหัวใส่ดีนะ
เมื่อปลูกไว้
เอาไว้น้ำลูกก็ได้แม่ เอาใส่กระเป๋าลูก ให้ลูก ตอนนี้เสือแล้วนี่
ที่ตึ้งแม่มีเอามีทำต้น
เสือ เสือให้แบ่งให้ไอ้โจไอ้จี้ได้อพ่อ นี่
มีอยู่
บ่ให้เขาแบ่งกันนี่ เสือตัวได้
อันนี้
จี้ใส่ได้ก็ใส่โจใส่ได้เออจี้
อันนี้
จี้
พอดีไผ
จี้บักเวียดนั่นละเอ่ะ
เออใส่
นี่
ใส่ไหม
ใส่ซากอีหลาลืม
เออ
โอ้
แล้วยามัน
เดี๋ยวค่อยนี่แม่มาค่อยนะ
แบบมา
อันนี้ของเฮาพ่อ อันนี้ของเฮาเด้อ อย่าเฮา อันนี้พ่ออันนี้หัวเดี๋ยวทางปล่อยนี่ก่อน ปล่อย ไม่ค่อยบ่แบบ นี่พ่อปล่อย ให้ลูกปล่อย ปล่อยบอดนึงครับพี่น้องปล่อยล่มออกกัน
สูบเอากลับบ่
แมน
บ่เอาเมื่อรถ
เอาเมียรถ ปล่อยล่มออกกัน เพราะว่าเรามาผู้เดียวนะครับ
เออปล่อยลมหมดแล้วแต่เมื่อจะสูบเอาเลย
เนี่ย ไม่สูบเอา
มาสูบจะเอาเมื่อนำละ มันจะได้เกิดของเท่
อันนี้น้องแซ่ คงสีส้มนี่นะของแซ่
เอายาพังเอายาใส่น้ำเนี่ย น้องแซ่ของแม่มันยา ไม่เกณฑ์บ่ แก้วของแก้วคุณนี่
อันนี้น้องของอีหลาน น้องแก้ว
อันนี้ยาอันนี้ของแม่อีแซ่
นี่ของอีหลาได้ไหมล่ะ
นี่ก็แม่เท่ยาแม่เท่
มังม่วงนะบ่ได้ซื้อเดี๋ยวจะเอาเงินให้มาซื้ออยู่ตลาด
อืม
เพราะว่า มันแพงโพด
เออ
อืม
มาเงาะนะบ่ฮอด2 โลซ้ำ100
เงินเพราะมันแพง
โคตรละรวย
มาแบบเฝ้าๆเนี่ย
ข้าวมาให้นะกับข้าว
เขาจะซื้อ
ข้าว
อันนี้หอยแช่อันนี้หอยลา
ข้าว อาทิตย์ลูกนี่ละหอยเท่
แม่น
จืดเลยละนี่ เอาใส่กระเป๋าเลย
เนาะ มัดใส่หนารถก็เลยบ้างเนี่ย
แก้จังไหนวะ
นั่นไม่ใช่นะถือว่าไอ้แก้ ทางบอลให้โจ้นะครับเนี่ย ให้เล็กน้อยยึดเตะนะครับ
มันเกี่ยวผักใส่ลูก
เอ
ไปเชียงวางไปทางไหน
ฮะ
ไปเชียงวางไปทางไหน
เชียงขวาง
เชียงวาง
ทางไหนกูบอก
เชียงหวาง
เสียงวะเสียงขวาง
เชียงขวางไปพุทธทั้งเวียงจันทน์พุทธ
เชียงวาง
เชียงหวางน้องบกเชียงหวางไปทั้งพุทธไปพุทธ
เสียงหวาง
น้องบอกเชียงหวางอยู่อะ
เชียงขวาง
ออกไปนะพุ่น
เรื่องคือเลย
ออกไปพุ่นแล้วก็เลี้ยวไปทางนั้น
ไฟแดงเนาะ
แม่น
ไปทางขั้นเมืองเก่าพุทธ
ทำมาครับ
แม่น
ว่า มัดใช่เลยล่ะ
ใจ
ปลาไข่นี่นะลูก
ใช่เลยบ่ อันนี้สอนนะสอนสูบเด้อพ่อสอนสูบไม่นี่เด้อ ฮะ
หามาดินแล้วก็มาโทรหามาแดง
อันนี้ บกม่วงผมว่าสิมาซื้ออยู่ตลาดเมืองทองนะครับพี่น้อง
ซื้อเอาเล็กหน่อยแล้วก็
เปล่าบ่ได้นั่น
เมืองแก้วห่วงแล้วล่ะ
ยาละ
มันบ่หลายแล้วพวก
ซื้อเอาเล็กหน่อยแล้วก็ยาอะไรมาต้อนลูกแล้วก็ซื้อได้กินหันมาซื้อต้อนลูกก็ได้ละ
มันตลาดอยู่
เดี๋ยว
ค่อยเร่งรถนะค่อยเร่งนะบ่ต้องเร่งไว
มา
ค่อยไปค่อยมาได้
นะ
เอา
เอาเข้าเครื่อง
มืออะไร เอาข้าวไหมลูก
เอาพอได้บ่ไอ้
เอาเขาเลย
เรียกกระทะเอาเลย
เอาบ่เป็นหยัง
เครื่องนุ่ง
เอาเครื่องนุ่ง เอาเงินให้เราได้ผ่าน
ค่อยไปค่อยมาได้เมื่อได้ที่เร่งไปกระโดดแล้วจะเร่งก็บ่เว้น
ค่าเราเติมน้ำมัน นะครับพี่น้องเขาก็ สิเดินทาง
เมื่อละก็เร่งเข้าที่ไว้แล้วกัน
ไปไทยแล้วบัดนี้
เมื่อละหาลูกได้
โอ้ฮ้อนๆครับพี่น้องมื้อนี้
อยู่หันได้หนีได้
น่าจะไปค่อยทาง
แต่ก็ข้างก็คือรถมันไป
ไปส่งทางอีพอกัน
ให้แล้วเท่าไหร่
ให้รถให้ทำไมก็ให้รถ
มันมีแค่นี้นะ
ส่งทาง เออ มีแม่มีแบ่งย่อยอยู่บ่
แม่มีเงินอีกบ่
บ่มีสิ
มี 30-40 บาทประมาณนี้
บ่ถูก อาม่า
ว่า
อาม่าแล้วเป็นผู้บาทนะ
เขาต้องไปแลกขึ้นนั่นเด้
อาม่าแล้วเป็นผู้บาท
ไปแลกเนี้ย
ข้างบอก
ไปแลกอยู่ทางลงก็ได้
เออทุกคนจำบัตรอันเสียค่าเฮือนก็ได้เล็ก
ไปแลกให้แล้วเนาะ
เออไปแลกอีพ่อสิไปแลกบ่
อยู่ในนี่ก็ได้
ไปแลกให้เราเนาะ
ขายนี่ก็ได้
เออไปแลกให้เราดีกว่า
ไปผมไปแลกเอาแล้วจะ
จะไปแลกให้เรานะครับพี่น้อง เอาทางไป
ไปผม พาไปแลกเอาเงินกีบแลกเอาอย่างก็ได้
ได้ไปฮะ ไป
ได้เลย
ไปลูกลูก
ให้พ่อเอาให้พกนะลูก
บ่
นักไปลูก
ไปแห่เข้าไปเที่ยวไทยเข้า ไม่เท่ากับยันแล้วลูกเคย
ไป ยามลูกสาว
พยายามน้อง
ยามหลาน
พยายามสั้นว่าก่อนนะครับ
ธันวาถึงฮอดธันวาแห้ง ถึงฮอดหลานสาวแห้ง จ้อยจ้อย สบาย
จ้อยจ้อย ป่าอะไรอ้วนเลย